สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกทุกท่านครับ ชายพนมมาแล้ว ก็กลับมาพบมาเจอมาเจอกับพ่อแม่พี่น้องบองบโอน
รุบรุบเนี่ย
เหมือนเดิมนะครับ
เดิมคือเก่าคือเก่า
อ่าวันนี้ก็อ่าชายพนมนะครับ ก็มาเป็นตัว stand-in ใช่ไหมแบบเป็นตัวปลอมที่แบบอ่าเล่น
ใช่ใช่
MV ครับท่านผู้ชมอ่า
อ่าเล่น MV ให้กับคุณเชฟ
ตกน้ำก็ตกน้ำปลอมๆนะครับ ตกน้ำปลอมๆอ่าตีลังกาก็ตีลังกาปลอมๆนะครับ เดี๋ยวดูใน
music
เพลงครับอ่ายูทูบเบอร์เฮอเรือนจำเป็น MV ร้องใหม่ทำดนตรีใหม่แล้วก็
เอ้ยทำดนตรีใหม่ด้วย
เป็น ครับผมทำดนตรีใหม่อืมครับผมทำดนตรีใหม่เนาะเพราะว่าช่องผมมันหายไปแล้วคุณจะเอาดนตรีมาจากไหนอะ
โอ้โห งั้น ไม่ มันมีอีกเชฟยัน เชฟยันมาแล้วยังมี
เชฟยันมาแล้วมีอีกครับมีอีกครับท่านผู้ชมที่เคารพครับท่านผู้ชมเห็นอะไรข้างหลังหรือเปล่าครับ
ยังมี เดี๋ยว
เอ๊ะไหลมาแล้วนะครับ ไหลมาแล้วกดติดตามไหลด้วยนะครับท่านผู้ชม
อ่าฝากด้วยฝาก
อ่าแล้วก็มีแล้วก็มีเจเจมาแล้ว
ครับ
เมโกะมาแล้ว สงวนมาแล้ว ชาติชายมาแล้วนะครับ อยู่ข้างหลัง นี่ข้างหลังเขากำลังถ่ายสด แต่เราถ่ายแห้งครับท่านผู้ชม เราได้เปรียบเราอยู่หน้าเขาเข้าใจไหม เขากำลังจีบตาชาญอยู่
หน้าห้านเลยนะครับ ครับ
ตาชาญกำลังจีบเอ้ยไม่ใช่เมโกะกำลังจีบตาชาญอยู่อ่าครับผมก็ยังไงก็ตามแต่ดูช่องพวกเราให้ครบทุกทุกช่องนะครับเด้อ
อ๋อครับผมครับครับ ทุกทุกช่องในเครือข่ายที่มาแล้ว
อ่ามีช่องอะไรมั่งบอกบอกแฟนคลับหน่อย
ก็ดูให้ อ่าเมเชฟยันมาแล้ว
ครับผม
ทางหวนมาแล้ว
ครับผม
ตาแย้มมาแล้ว
ครับผม
พักกพลมาแล้ว
ครับผม
เจเจมาแล้วเมโกะมาแล้ว
ครับผม ครับผม
ชายพนมมาแล้ว
ครับผม
ตามาแล้ว
ครับผม
พาคินมาแล้วมีบ่
ไม่มี
โอ้โหอีกอีก
ไออัศวิน
อัศวินมาแล้ว
นั่นแหละครับผมทำไมมันเหลือเยอะจังอ่ะ
อ่ะคุณเดช
ไม่มีแล้ว
ก็อีกอีกสองหนึ่งผู้เล็กไฟวะ
อืมผู้เหล็กไฟมาแล้วนะครับผมอืม
อ่านะครับผม
แล้วก็รู้สึกว่าจะมีน้องจักรีนะ น้องจักรีมาแล้ว
ว่าน้องน้องจักรีมาแล้ว
อืม แล้วก็ อะไรนะวีออสมาแล้วนะครับกำลังกำลังกำลังจะเข้ามาในเครือข่ายของเรานะก็ก็เป็นยูทูบเบอร์อยู่ที่บ้านกกอกนะครับ
ในเครือข่าย
ก็จะมาร่วมเป็นเครือข่ายมาแล้วมาแล้วของเรานะครับ
ครับผม
ยังไงก็ตามแต่นี่คุณจะทำป้ายได้ไหมเนี่ยเยอะขนาดเนี้ย
ก็ทำเป็นสองอันไง
อืม
ตัวเล็กสองสองอันน่ะต่อกันน่ะ
ครับผม ครับผม
พึบพึบไหลมาได้
ครับอื ม ครับผม คุณคุณเห็นอะไรไหม
ครับ
ผมเห็นผู้สาวนะ สาวบ้านใดเอาใจอายไปเลยน้อง ผู้สาว
คุณ
นั่นเห็นไหม เขาสู้เราไม่ได้เขาจะเขาจะลาแล้วท่านผู้ชม
ผมอะทั้งทักทั้งแทงตาเลยแต่ตา
วันนี้คุณเชฟมามาอยู่กรุงเทพได้กี่วันแล้วเนี่ย
เอ่อ ผมมาได้หลายวันแล้วครับ อืมก็ประมาณที่ยี่สิบหกเนาะยี่หกจะกลับบ้าน
โอเคเดี๋ยวแกจะเข้าไปทักตาใหม่นะ
ครับ
จำได้นะครับ
อืม
หลานชายสงวนมาแล้วนะครับ
ก็ติดตามคุณเชฟยันตลอดนะครับ
ครับผม ถึงแม้เราจะอยู่ห่างไกลนะครับ แต่บางวี่บางวันเราก็มาอยู่ด้วยกันนะครับท่านผู้ชมให้ทุกท่านนะครับ
ครับผม
ชมเรื่องราวหลาย ๆ รสชาติเข้าใจไหม
ใช่ใช่มันก็มีหลายอย่างหลายข่าวบางก็ลงกับคงกับข้าวท่องเที่ยวก็เข้าไปดูให้กำลังใจกันเนาะ
อืม อืมครับครับ
หลากหลายอ่ะก็เรียกว่า
ครับผมอยากเหงา
อ่า
มาหาชายพนม
อ่าก็
ชายพนมก็จะกล่อมให้นะครับท่านผู้ชม
ครับผม ก็เข้าไปฟังเองแล้วกันเนาะ
เขาจะกล่อม อ้าวเขาแซวเราเอ้ท่านผู้ชมครับทั้งหลัง
จะได้มีค่า
ทั้งหลังนะครับเขาไม่ยอมมาผมครับเขาเขาแบบเอาเสียงข่มไว้อะ
ตอนนั้นก็ไลฟ์สดเนาะแล้วเราก็ไลฟ์แห้งกันไป
อืมเราอะไรแห้งครับท่านผู้ชม เราก็อืมเราก็ไม่ยอม
มะหมี่ เส้นมะหมี่
มีมีอยู่ข้างหลังคุณนะ
คือ
อ่าเอาเอาเจเจไปฝากช่องพานูนครับท่านผู้ชม
โอ้ยเจเจมาแล้วนะคะ ฝากช่อง
ไม่ได้ไม่ได้ขึ้นแห้งแห้งแห้งคุณ
เปล่าแห้งแห้งครับแห้ง แห้งเส้นเล็กครับ
คุณสดแต่เราเราแห้งไง
เนี่ย
ครับผม
เขาเขาแค่ถ่ายภาพยนตร์แต่เรา
สวัสดีครับ
นี่แฟนคลับคุณอย่างนี้
อ๋อไปไปกับผมอยู่นี่
สวัสดีเขาบอกเอ็ม
คุณเชฟไปไปตอนนี้ก็เปิดร้านเนาะเปิดร้านพิซซ่านะครับ
ครับผม
ก็ขายดีไหมตอนนี้
ไม่ได้ขายดีผมก็ขายพิซซ่าบ้างสปาเกตตี้บ้างอะครับ ผมอืมเพราะ
อืม จะไม่ได้จะไม่ได้ขายดี
ครับผมว่าจะเปิดร้านลาบ ก็ไม่เปิดเพราะว่า ถ้าจะให้ขายดีก็ต้องเปิดร้านลาบร้านก้อยด้วยครับผม
ใช่ใช่แถวนั้นแล้วก็กำลังซื้อก็จะเป็นลาบก้อยเนาะ
ไม่ครับ
คือ
คือ
นึกไปแม่
ซื้อไม่ได้เลย <laughs> ก็มีแฟนคลับที่ติดตามเชฟยันนะครับไปหาเชฟยันที่บ้าน ครับผมแล้วก็เขาแนะนำให้ผม
อืม
ตอนนี้
ทำ
เปิดร้านกาแฟ
อ่า
อ่า แฟนคลับอะนะเขาก็หวังดีครับท่านผู้ชม
อ่า อ่า
แต่ความหวังดีของเขาเนี่ย บ้านผมไม่อย่างนั้น
อ่า คือ
ตอนเช้าเนี่ย แทนที่ก็จะกินกาแฟใช่ไหมครับ
อ่า
เขาไปถอนเหล้าขาวครับ
อ้าวทำไมเป็นอย่างนั้นนะครับ
ก็นั่นแหละสาเหตุที่ผมขายกาแฟไม่ได้ก็คือ แทนที่จะได้ขายกาแฟใช่ไหมเขาไปเป๊กเหล้าขาว
อ่า
ตอนเย็นก็เป๊ก คือถอนเช้าถอนเย็นน่ะ
อ๋อ
ก็เลยร้านกาแฟถ้าใครไปเปิดแถวบ้านผมนะครับดับเตรียมเตรียมเจ๊ง
เตรียมเตรียมม้วนศาสตร์
หมอนศาสตร์กับบ้านเลยไหม เขาไม่ดื่มกาแฟกันนะครับ ก็ดื่ม อ่า
อืมเอ่อ
ไอเขาเรียกว่าทิ้งน้อยใช่ไหม
ทิ้งน้อยออกออกออกร้านทองอ้าวพี่ชาติชัยสวัสดีครับ
อ่าอ้าวมาอีกแล้วคนหนึ่งครับท่านผู้ชม อืมสวัสดีครับลุงชัชชัยสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสัดีครับ
บอืมอ่า
อ่ะเชิญเชิญนั่งครับเชิญนั่งด้วย
ครับผม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กันครับผม
ครับผมอ่ะนั่งนั่งเป็นเกียรติให้เขาหน่อย
อ่า
นั่งเกียร์นั่งไปเกียร์ของใครช่องใครเนี่ย
อืมเป็นเกียรตินะนะ
เอ่อช่อง
ครับผม
ชาติชัยมาแล้วครับผม ชาติชัยพนมมาแล้วครับ
ชายพนมมาแล้วชายพนมมาแล
ก็คือ
ค้รับผม
ว
ช่องช่องช่องชายพนมก็จะเป็นร้องเพลงเนาะ
ร้องเพลง cover เพลง
แล้วก็
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ถ้าท่านผู้ชมเห็นคนใส่หมวกเนี่ยท่านผู้ชมนึกอย่างเดียวว่าเขาต้องเป็นอะไร
หัวล้าน
ครับผม
อาจารย์
เปิดครับแตนแนน ไม่ล้านนะครับไม่ล้านนะเขาเขามาเล่นเป็นเป็นอุ๊บนะครับ
ไม่ร้าน
เป็นอุ๊บ
โอ
อุ๊บ้
ย
อุ๊บอะไรอะ
อุ๊บ
เขามาแสดงเป็นอุ๊บนะครับท่านผู้ชม
อุ๊บอีกกำลังจะมามายัง
เออ
อ่า
ไม่ถึงเลยอุ๊บเนี่ย
มาอุ๊บยังไม่ถึงเลย
แล้ววันนี้ก็เลยแบบการถ่ายทำก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่เนาะ
ครับ
เนื่องจากแสงแดด
แสงแดด
สองอ่า เราอยู่ห่างกัน เราไม่สามารถมาพร้อม ๆ กันได้ ครับท่านผู้ชม
ก็รออีกท่านหนึ่งก็ยังมาไม่ถึง
ครับผม อืม ครับผม
รอรอใครนะจะจ่าแย้มเนาะ
รอจ่าแหยม
เชฟยานตอนนี้เขากำลัง
รถติดอยู่
ครับผม
บอกว่าอย่างเงี้ย
ครับ รถไม่ติดจะมาได้เลยท่าน
ก็นั่นแหละดินะครับ
ยังไงก็ตามแต่เออ
กี่ร้านแล้ว
เล่นเล่นเป็นไรคุณเป็นเล่นเป็นอะไรครับ
อุ๊บ
อุ๊บนะครับ อืมเป็นอุ๊บนะครับท่านผู้ชม
อืม
ก็ติดตามได้นะครับใน MV นะครับ MV
ซีซี
MV เพลงใหม่ของ
อุ๊บวิริยบ
ต้องกลับไหมครับ
เอ่อของเชฟยัน
เป็นเพลงยูทูบเบอร์เออเรือนจำนะครับเนาะยังไงก็ตามแต่ก็จะมี
เพลงนี้ผมผมชอบนะจังจังหวะสนุกดีอะ
อืม
ชอบตอนที่เต้นอะไรล่ะ ที่เชฟยันเต้น อ่า
รับเป็นแล้ว
ดิ้นอ่ะ
อ๋อ
ดิ้นไอ้หน้าไอ้ตอนหน้าเพลงอ่ะ
อ๋อใช่ไหม
ขาปุ๊บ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 
อ๋อใช่ไหมครับอ๋อ
แต่แต่ถ้าไม่คล่องผมว่าล้มจริงๆนะ
ครับผมต้อง
ต้องต้องอาศัยความคล่องยังไงนะ
ต้องใส่ความคล่องอย่างนั้นก็จะล้มครับท่านผู้ชมสับก็เรียกว่าสับขาหลอก
แข็งแข็งแรงด้วยแข็งแรงด้วย
สับขาหลอก
หลอกขาเจ้าของตัวเองครับผม
ใช่
ก่อนจากกันวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณมากมายนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องชายพนมนะครับ แล้วก็ช่องเครือข่ายมาแล้วมาแล้วของเรานะครับยังไงก็ตามแต่คลิปนี้เราจะเสียงดังไว้ข่มเสียงข้างหลังเขาครับผมเสียงข่มข้างหลังเขาเราต้องเสียงดังเราถึงจะชนะนะครับเนาะ
ทุกทุกช่องนะครับ จ้ะ
อืม
โอ้ ขอบคุณครับอ่าจะจบรายการแล้วนะครับ
งาม
เพิ่งได้ทาแป้งครับผ้ม
อ่ะโอ ยมาป่านนี้มึงมึงนึกได้
โอ้ขอบคุณมากครับผมเป็นไงครับขาวขึ้นไหมครับ
อืมอังั้นก็ครีมเมโกะก็ใช้ไม่ได้ต้องใช้แป้งเอาเดียวอืม
โอเคบายใจฝากแฟนเพลง
ครับผม ฝากเพลงยูทูบเบอร์นะครับ ในเวอร์ชั่นใหม่นะครับ ของเชฟยันนะครับเนาะ
เชฟยันมาแล้วนะครับ
ครับผม ก็
พิมพ์พิมพ์คำว่าเชฟยัน
ครับมาแล้ว
ก็จะขึ้นขึ้นเลยนะครับ เชฟยันมาแล้ว
แป้งหมดกระป๋องแล้วมั้งเนี่ย
นอนนา
นอนคนนานาเออ
วันนี้นอนนา
คนนานาอยู่นี่ คนนานาอยู่นี่ ผมทาแล้ว